คำคมกำลังใจโดนๆ อ่านแล้วได้กำลังใจ เผื่อเก็บไว้ใช้กับตัวเอง ท้อแท้ได้แต่อย่าท้อถอย อิจฉาได้แต่อย่าริษยา พักได้แต่อย่าหยุด ทำให้ถึงที่สุดแล้วหยุดที่คำว่าพอ ปริมาณของความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนของสิ่งดีๆ ที่เราได้รับ แต่อยู่ที่มุมมองของเราที่มีต่อสิ่งเหล่านั้นต่างหาก รวบรวมคำคมและข้อคิดกำลังใจดีๆ สั้นๆ มากมาย วันนี้จึงได้รวบรวมคำคมดีๆ มาให้อ่านกัน อาจจะได้ทั้งข้อคิดและกำลังใจดีๆ ในการดำเนินชีวิตต่อไป ถึงจะไม่มากเท่าไหร่ แต่ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน บางอย่างแค่คิดก็มีความสุข บางอย่างคิดแล้วสนุกก็คิดกันไป บางอย่างคิดแล้วทุกข์จะคิดทำไม ทุกอย่างไม่ได้ขึ้นกับใคร อยู่ที่ใจเราคิดไปเอง ปริมาณของความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนของสิ่งดีๆ ที่เราได้รับ แต่อยู่ที่มุมมองของเราที่มีต่อสิ่งเหล่านั้นต่างหาก จงฝากชีวิตไว้กับสติและปัญญา อย่าฝากไว้กับโชคชะตาที่มองไม่เห็น อย่าคาดหวังกับสิ่งที่มีชีวิต อย่ายึดติดกับสิ่งที่มีวันดับสลาย อย่ายอมแพ้หากยังมีลมหายใจ อย่าประมาทมากไปกับใจคน ไม่มีความสำเร็จใดที่จะไม่ใช้ความพยายามและเวลา ความรู้สึกที่แย่ที่สุดไม่ใช่ความอ้างว้างหรอก แต่เป็นเพราะการถูกลืมโดยคนที่คุณไม่มีวันลืมเขาได้ต่างหาก คืนที่ท้องฟ้ามืดที่สุด เราจะเห็นดาวได้ชัดที่สุด และวันใดที่เราทุกข์ที่สุด เราจะได้เห็นว่าใครรักเราที่สุด ความสำคัญของการมีเพื่อนไม่ได้อยู่ที่เรามีเพื่อนกี่คน แต่สำคัญที่เราเหลือเพื่อนอยู่กี่คน ในยามที่เราต้องเจอกับวิกฤตของชีวิต ถึงคนเราจะมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่เชื่อสิ คนรอกับคนถูกรอมันนานไม่เท่ากัน วันนี้ท้อไม่เป็นไร ขอใจสู้ พรุ่งนี้ยังมีอยู่ให้แก้ไข มีความหลังเป็นบทเรียนใช้สอนใจ อนาคตวันข้างหน้าเป็นอย่างไร อยู่ที่เรา บางครั้งเวลาที่เรามีปัญหา เราก็ไม่ได้ต้องการคำปรึกษา แต่เราต้องการใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังปัญหา ท้อแท้ได้แต่อย่าท้อถอย อิจฉาได้แต่อย่าริษยา พักได้แต่อย่าหยุด ทำให้ถึงที่สุด แล้วหยุดที่คำว่าพอ บางครั้งเรามองหาสิ่งที่ขาดจนพลาดสิ่งที่มี และบางครั้งก็เฝ้าหาสิ่งที่ดี จนทำให้สิ่งที่มีนั้นหายไป มี3ทางเลือกให้คุณในการทำอะไรสักอย่าง คือทางที่ถูก ทางที่ผิด และทางที่คุณเลือกทำ วิธีเปลี่ยนคนอื่นที่ดีที่สุด คือเปลี่ยนมุมมองของตัวเราเอง การเสียใจเป็นเรื่องปกติ แต่อย่าเสียใจเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะจะกลายเป็นเสียเวลา เมื่อคิดจะเดินไปข้างหน้า โปรดอย่าหันมองกลับหลังอย่างเสียดาย มองปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทราย ถึงจะเยอะมากมาย แต่ทรายก็เล็กแค่นิดเดียว